สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ วันนี้ขออนุญาต มารีวิว power bank ตัวใหม่นะครับ ที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ลักษณะกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้ power bank นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า เป็น power bank กี่แอมป์เนี่ย กี่มิลลิแอมป์เนี่ย 30,000 นะครับ 30,000 มิลลิแอมป์ นะครับ made in China นะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ จริงๆแล้วผมแกะแล้วแหละนะ จริงๆแล้วผมแกะแล้วนะครับนี่รอยแกะ นะครับ ทีนี้พอแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แกะออกมาจะเป็น มีพลาสติก รองใสๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว power bank นะครับ ก็จะมีซองใส่นะครับ จะมีซองใส่ วางไว้ก่อน แล้วก็แกะออกมาก็จะมีตัวนี้ครับ ถุงกำมะหยี่ นะครับ ให้เรา 1 ถุง 1 ใบ นะครับ มีสายรูดแบบนี้ มีสายรูดได้นะครับ เก็บรักษานะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัว สาย นะครับ สายชาร์จเป็นหัว ไมโคร USB นะครับ นี่แบบนี้ 1 สายนะครับ ทีนี้มาดู เจ้าตัว power bank กันนะครับ ผมสั่งมาเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันมี 3 สีนะครับ เป็นแบบฟาสชาร์จด้วยนะครับ เป็นแบบฟาสชาร์จด้วยนี่ครับทุกคนนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ขอพูดก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าสปอนเซอร์ไม่เข้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง เนี่ย ช่องเสียบตัวสายชาร์จนี่แหละนะครับนี่ เวลาชาร์จไฟนะครับ เวลาชาร์จไฟเข้าตัว power bank นะครับ เป็นตัว micro USB นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบฟาสชาร์จนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี สายนะครับ สำหรับชาร์จอุปกรณ์มือถือของเรานะครับ หรือว่าพวกแท็บเล็ตนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย ดึงออกมาได้นะครับ มีทั้งหมด 4 สายด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นหัว Lightning นะครับ หัว Lightning 1 อันนะครับ แล้วก็จะมีหัวที่เป็นแบบ Type C นะครับ Type C อีก 1 อันนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวที่เป็นแบบ Micro USB อีก 1 อันนะครับสำหรับชาร์จพวกหัวที่เป็น Android อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวที่เป็น เหมือน USB นะครับ หัว USB เนี่ยอีกหนึ่งอันเพื่อเอาไว้สำหรับ ชาร์จ ไฟเข้าตัวเครื่องก็ได้นะครับ นะ สะดวกมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมี4สายด้วยกันนะครับสามารถชาร์จพร้อมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูนะครับทั้งแบบสายแล้วก็แบบ ฟาสชาร์จนะครับ ประมาณนี้ นะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาชาร์จตัวที่เป็น Android ตัวนี้ผมใช้ Note 5 นะครับ ตัวนี้ผมใช้ Note 5เดี๋ยวลองชาร์จกันดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเคสออกนิดนึงนะครับเผื่อว่าจะได้ลองแบบฟาสชาร์จนะครับ ทีนี้ผมก็จะแกะสายที่เป็นหัวของ Micro USB ออกมาชาร์จนะครับนี่อันนี้นะ ประมาณนี้ วางไว้ก่อน เสียบชาร์จ นะครับตรงนี้ก็จะมีไฟเป็นดิจิตอลนะครับ โชว์บอกสถานะของ power bank ของเรานะครับว่าขณะนี้มีไฟเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้ชาร์จเข้านะครับสามารถใช้ได้ปกตินะครับ แบบสายนะอันนี้แบบสายนะครับ ทีนี้เรามาลองแบบ ที่เป็นฟาสชาร์จดูนะครับถอดสายนี้ออกนะครับ ผมจะวางไว้บน ตัวฟาสชาร์จเลยนะครับนี่นะอันนี้นะลองดูนะ ลองดูนะครับ ปั๊บ สามารถใช้ได้ไหม เดี๋ยวนะครับ คือจริงๆแล้วตัว มือถือของผมเนี่ย โน้ต 5เนี่ยไม่รู้ว่ามันรองรับแบบฟาสชาร์จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองเป็น iPhone กันนะครับเดี๋ยวมาลองเป็น iPhone กันไอตัว Android ตัวนี้ไม่น่าจะรองรับนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองเป็น iPhone กันครับแบบฟาสชาร์จนะครับ มาลองเป็นระบบฟาสชาร์จด้วยมือถือ iPhone นะครับอันนี้ผมใช้ iPhone 11 นะครับเนาะ เดี๋ยวจะลองแบบที่ใส่เคสนะครับก่อนนะครับ อันนี้เป็นฟาสชาร์จนะครับ กดเปิดตรงนี้นะครับกดเปิดตรง เปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะครับของ power bank นะเปิดเครื่องตรงนี้ก่อน เปิดให้มันมีไฟขึ้นมาโชว์สถานะนะครับ 100% นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแบบฟาสชาร์จนะครับ วางไว้เลยนะครับมาดูซิว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า นี่ครับเห็นไหมครับสามารถใช้แบบฟาสชาร์จได้ปกตินะครับของ iPhone นะครับ แต่ทีนี้ขนาดผมมีเคสอยู่นะเพื่อนๆนะครับมีเคสของมือถือ iPhone อยู่นะครับก็หนาพอสมควรนะครับก็ยังสามารถชาร์จฟาสชาร์จได้ปกติ นี่ครับฟาสชาร์จได้ปกติเลยนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาลอง สายที่เป็น Lightning ดูนะครับสายที่เป็น Lightning ที่ใช้ชาร์จ iPhone นะครับ มาลองดูนะ เสียบเข้าไป นี่ครับ ชาร์จได้ปกติเลยนะครับ สะดวกมากๆนะครับ สามารถ ชาร์จพร้อมกันได้เลยนะครับมีมือถือหลายๆเครื่องเนี่ย2เครื่อง3เครื่องเอามาชาร์จพร้อมกันได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Lightning Type C แล้วก็ Micro USB นะครับ สามารถชาร์จได้เลยนะครับ โอเค ราคาที่ผมซื้อมาก็300กว่าบาทนะครับ รวมส่งเนาะ300กว่าบาทรวมส่ง ทีนี้ใครอยากจะได้ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ ของ สินค้าตัวนี้นะครับ ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถกดที่ลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ขายเองนะ ผมเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ